สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ GenMefreetalk วรรณคดีไทยนะคะ วันนี้พบกับพี่ปอมแปมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง เงาะป่านะคะ เริ่มเรื่องโดยนางลำหัดนะคะ เงาะสาวแสนสวยประจำหมู่บ้าน ความงามของนางนางลำหัดนะคะทำให้ฮาเนาหนุ่มรูปงามคนหนึ่งในหมู่เงาะหลงรักนะคะ จึงได้ให้พ่อกับแม่มาสู่ขอ ในขณะเดียวกันนั้นก็มีเงาะหนุ่มอีกคนนึงชื่อสมเภานะคะ สมเภาได้แอบหลงรักนางลำหัดอยู่เช่นกัน สมเภาหาทางตีสนิท กับไม้ไผ่น้องชายของลำหัด แล้วให้ไม้ไผ่นำสื่อเป็นแม่สื่อให้นะคะ โดยนำดอกไม้และเล็บเสือ ซึ่งแฝงไปด้วยความหมายบอกรักให้ไปให้นางลำหัดนะคะ ลำหัดทราบเรื่องจากไม้ไผ่ก็เกรงว่า จะเรื่องราวจะลุกลามใหญ่โตไปกันใหญ่นะคะ จึง นิ่งเสียไม้ไผ่ออกกลอุบายให้นางลำหัดไปเก็บดอกไม้ในป่า โดยแอบนัดแนะกับคนังเป็นเพื่อนของตนเพื่อไปให้บอกสมเภานะคะว่านางลำหัดนะคะกำลังจะเข้าไปในป่าแล้วก็ทำให้นัดพบเจอกันนะคะ ในขณะที่นางลำหัดกำลังเที่ยวชมดอกไม้แล้วก็เก็บผลไม้ป่าอย่างเพลิดเพลินนั้นนะคะ งูตัวหนึ่งซึ่งอยู่ที่กิ่งไม้นะคะ ก็ได้รัดพันแขนของนางลำหัดทำให้นางลำหัดตกใจมาก จนหมดสติไป สมเภา จึงเข้ามาช่วยเหลือ โดยฆ่างูงูตัวนั้นเสีย ครั้นลำหัดได้ฟื้นสติขึ้น ก็ปฏิพัทธ์ต่อสมเภา ด้วยเห็นว่าถูกเนื้อต้องตัวนางแล้ว สมเภาบอกรักนางและมอบพวง นาคคตให้กับนางได้สวมไว้ที่คอกันงู และขอกำไลปะหล่ำ ที่นางได้สวมไว้ ดูต่างหน้า แล้วชวนกันเดินชมดอกไม้ป่าอย่างมีความสุขนะคะ แต่ความรักของทั้งของของสองคนนี้นะคะ ก็ต้องมีอุปสรรคนะคะ เพราะว่าลำหัดนั้นได้มั่นหมายกับฮาเนาไว้แล้ว ในวันแต่งงานของฮาเนาลำหับ ซบเภาได้ตัดสินใจจะพานางหนีไปอยู่ในถ้ำนะคะ หลังจากเข้าพิธีแต่งงานแล้วลำหับก็ต้องอยู่กับฮาเนาตามลำพัง ฮาเนาเห็นลำหับโศกเศร้า จึงปลอบประโคม แต่ลำหับกรีดร้องมิให้ฮาเนาถูกเนื้อต้องตัว ฝ่ายเงาะ แคซึ่งซุ่มดูอยู่ กับสมเภาก็ได้ดำเนินการตามแผน โดยปาค้อนหินไปที่ฮาเนานะคะ เพื่อยั่วให้ฮาเนาโกรธและไล่ตามไปปล่อยให้ลำหัดอยู่ตามลำพัง สมเภาจึงเข้าไปพาลำหัดหนีฮาเนานึกเอะใจ กับจึงกลับมาที่บ้านนะคะ ปรากฏว่าไม่พบลำหัดเสียแล้วทำให้รู้สึกข้างแค้นมาก สมเภาพานางลำหัดไปอยู่ด้วยกันในถ้ำอย่างมีความสุข ฮาเนาได้ออกติดตามนางลำหัดจนพบนะคะ สมเภากับฮาเนาได้ต่อสู้กัน แล้วก็ลำแก้ว ซึ่งเป็นพี่ชายของฮาเนาได้ใช้ลูกดอก อาบยาพิษป่าไม้ ไปถูกชมเภานะคะทำให้ชมเภาได้รับบาดเจ็บ นางลำหัด เห็นสมเภากลับมาจึงไปตามนะคะ และพบสมเภาถูกลูกดอกอาบยาพิษถึงแก่ความตาย นางลำหับรักสมเภามาก จึงได้ใช้ มีดฆ่าตัวเองตายตามสมเภา ส่วนฮาเนาเมื่อได้รู้ว่านางลำหับ กับสมเภารักกัน และตนเป็นเหตุทำให้ทั้งสองต้องตาย จึงฆ่าตัวตายตามไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องเงาะป่านะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ และคนอาจจะสงสัยว่าเรื่องเงาะป่ากับเรื่องสังทองรจนานะคะ เป็นเงาะป่าตัวเดียวกันหรือไม่บอกเลยว่าค่ะคนละเรื่องนะคะ เงาะป่าก็คือนางลำเภานะคะ หรือว่านางกรอยนะคะ ที่เราได้เห็นเกี่ยวกับ ศิลปนิพนธ์นาฏศิลป์ต่างๆนะคะ นี่ก็คือนางเงาะป่านะคะ ส่วนเรื่องสังทองรจนานะคะ จะเป็นเพียงแค่ สวมรูปเงาะป่าเฉยๆนะคะ ไม่ใช่เงาะป่าตัวจริงนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ